สมดุลระหว่างความดุดันกับความสงบ ศิลปะแห่งการใช้ชีวิตอย่างมีพลังและสติ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันความเร่งรีบและเสียงรบกวน รอบตัวเราถูกกระตุ้นให้ แสดงออก อยู่ตลอดเวลาบางสถานการณ์ต้องการความเด็ดขาดเดือดดาลและการไม่ยอมอ่อนข้อขณะที่บางเวลาเรากลับต้องถอยตั้งหลัก และใช้ความนิ่งเย็นเป็นเกราะป้องกันชีวิตความท้าทายที่แท้จริงคือ ไม่ใช่การเลือกข้างใดข้างหนึ่งแต่คือการรู้ว่าเมื่อใดควรดุดันและเมื่อใดควรสงบ ความดุดัน พลังในการเคลื่อนไหว ความดุดันในที่นี้ไม่ใช่ความก้าวร้าวแบบไร้เหตุผล หากแต่หมายถึงพลังที่เต็มไปด้วยจุดยืนความกล้าและความมุ่งมั่นมันคือท่าทีที่กล้าตัดสินใจกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่เหมาะสม และกล้าเผชิญหน้ากับความไม่เป็นธรรม ในบริบทของการทำงานความดุดันอาจแสดงออกเป็นความกล้าพูดกล้าเรียกร้องหรือแม้แต่การท้าทายกรอบความคิดเดิมๆเพื่อผลักดันทีมให้ก้าวหน้า ส่วนในชีวิตส่วนตัวมันคือพลังที่ทำให้เราไม่ปล่อยให้ใครมาข้ามขอบเขตของเรา หรือทำให้เราหยัดยืนขึ้นหลังผ่านวันที่ยากลำบาก แต่พลังนี้หากขาดการควบคุมก็อาจกลายเป็นภัย ทั้งต่อตัวเองและผู้อื่นความดุดัน ที่ไม่มีสติอาจนำไปสู่การแตกหัก ทำร้ายคนรอบตัวและทำให้สูญเสียโอกาสที่ดีในชีวิต ความสงบ รากฐานของสติและปัญญา ในทางตรงกันข้าม ความสงบไม่ใช่ความเฉยเมย หรือการยอมแพ้แต่คือภาวะของการรับรู้โดยไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ ความสงบเปิดพื้นที่ให้เราคิดอย่างรอบคอบมองสถานการณ์อย่างทะลุปรุโปร่ง และเลือกตอบสนองอย่างมีวุฒิภาวะ การฝึกฝนความสงบคือการรู้เท่าทันอารมณ์ของตน ไม่หลงไปกับแรงกระตุ้นภายนอก และสามารถแยกแยะว่าเมื่อใดควร หยุด เพื่อไม่ให้การกระทำของเราเป็นเพียงการตอบสนองต่อแรงกดดันในระยะสั้น ผู้ที่สงบไม่ได้หมายความว่าไร้เสียงแต่หมายถึงการมีเสียง ในเวลาที่จำเป็นและสามารถสื่อสารอย่างทรงพลังโดยไม่ต้องตะโกน ศิลปะแห่งสมดุล พลังที่อยู่ในใจเรา เมื่อเราสามารถวางความดุดันไว้ในมือขวาและถือ ความสงบไว้ในมือซ้าย เราจะค้นพบว่าทั้งสองสิ่งไม่ได้ขัดแย้งกันเลยตรงกันข้าม เมื่อหลอมรวมกันพวกมันจะกลายเป็นรูปแบบใหม่ของพลังคือพลังที่มีรากจากความเข้าใจตนเอง ตัวอย่างของสมดุลนี้ในชีวิตจริงอาจมีได้หลายรูปแบบเช่น นักเจรจาที่สามารถกดดันคู่สนทนาให้ยอมรับเงื่อนไขที่เป็นธรรมโดยไม่ทำลายความสัมพันธ์ ผู้นำที่กล้าตัดสินใจภายใต้แรงกดดันแต่ยังรักษาน้ำเสียงอ่อนโยนกับทีม คนธรรมดาที่กล้าปกป้องสิ่งที่ตนเชื่อโดยไม่ตกอยู่ในกับดักของอารมณ์เกลียดชัง ฝึกฝนอย่างไรให้เกิดสมดุล การสร้างสมดุลระหว่างความดุดันและความสงบไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน สามารถฝึกฝนได้ผ่านแนวทางต่อไปนี้ สังเกตอารมณ์ของตนเองหยุดเพื่อฟังเสียงภายในก่อนตอบสนองต่อสถานการณ์ ฝึกสมาธิหรือสติปัฏฐานเพื่อฝึกจิต ให้อยู่กับปัจจุบันและรู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ เรียนรู้การสื่อสารอย่างสันติใช้คำพูดที่ชัดเจน ตรงไปตรงมาแต่ไม่รุนแรง กล้าเผชิญหน้าในสิ่งที่ควรยืนหยัดไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งที่ผิดแต่ไม่ใช้ความเกลียดเป็นแรงผลักดัน ให้อภัยทั้งตนเองและผู้อื่น การให้อภัยคือการคืนพลังให้ใจสงบ และไม่ให้อดีตควบคุมอนาคต ความเข้มแข็งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เสียงดังหรือการควบคุมผู้อื่น แต่คือความสามารถในการควบคุมตนเองรู้ว่าเมื่อใดควรสู้และเมื่อใดควรถอยรู้ว่าเมื่อใดควรเงียบและเมื่อใดควรเปล่งเสียงสมดุลระหว่างความดุดัน และความสงบจึงไม่ใช่เพียงเทคนิคการอยู่รอดในสังคมแต่คือศิลปะแห่งการใช้ชีวิตด้วยพลังและสติ ความดุดัน พลังขับเคลื่อนและการยืนหยัด ในโลกที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและการแข่งขัน ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ต้องลุกขึ้นสู้ หรือแสดงจุดยืน ได้ตลอดเวลาและหนึ่งในพลังที่ทำให้เราผ่านช่วงเวลาเช่นนั้นมาได้ก็คือ ความดุดัน ซึ่งในบริบทที่สร้างสรรค์ความดุดัน ไม่ใช่ความก้าวร้าว ไม่ใช่เสียงตะโกน ไม่ใช่อารมณ์รุนแรงแบบไร้เหตุผล แต่คือพลังภายในที่แน่วแน่กล้าตัดสินใจ และไม่ยอมถอย เมื่อเผชิญกับความอยุติธรรม หรือสิ่งที่ขัดกับหลักการของเรา ความดุดันในเชิงบวก จุดเริ่มของการเปลี่ยนแปลง ความดุดันเชิงบวกเปรียบเสมือนพลังขับเคลื่อนที่ทำให้เราก้าวพ้นความกลัวหรือความลังเลเช่นเดียวกับเชื้อเพลิงที่ผลักดันเครื่องยนต์ให้เคลื่อนไปข้างหน้ามันคือพลังที่ทำให้เราพูดในสิ่งที่ควรพูดแม้จะรู้ว่าคำพูดนั้นอาจไม่ได้เป็นที่นิยม หรือทำให้บางคนไม่พอใจ ตัวอย่างของความดุดันเชิงบวกมีอยู่รอบตัวเรา ผู้นำที่กล้าลุกขึ้นพูดความจริงในที่ประชุมแม้จะรู้ว่าความคิดเห็นของเขาขัดกับผู้บริหารระดับสูง พนักงานที่กล้ายืนหยัดปฏิเสธการกระทำที่ไม่ชอบธรรมแม้จะรู้ว่าต้องเสี่ยงต่อผลกระทบในหน้าที่การงาน นักกิจกรรมที่ยืนอยู่แถวหน้าเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงทางสังคมแม้ต้องเผชิญแรงต้านจากอำนาจและความกลัว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ผลของความโกรธหากแต่เป็นพลังของความกล้าที่ยืนอยู่บนฐานของความเชื่ออันมั่นคง ความดุดันไม่ได้แปลว่าไร้เมตตา การดุดันไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกับใบหน้าบึ้งตึงหรือถ้อยคำรุนแรงเสมอไปความดุดัน ที่แท้จริงสามารถแสดงออกผ่านน้ำเสียงที่มั่นคงการสบตาอย่างจริงจังและการยืนหยัดอยู่กับความจริงโดยไม่จำเป็นต้องใช้วาจาทิ่มแทงผู้อื่น ผู้นำที่ดุดันอย่างมีสติสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ตึงเครียดให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าใจเขาไม่เพียงแค่ยืนหยัดในสิ่งที่เชื่อแต่ยังเปิดพื้นที่ให้ผู้อื่น ได้แสดงความเห็นและสร้างการเปลี่ยนแปลงโดยไม่ทำลายความสัมพันธ์ เมื่อความดุดันกลายเป็นอารมณ์นำทาง อย่างไรก็ตามความดุดันนั้นเป็นพลังที่ต้องใช้อย่างมีสติ เพราะหากเราเผลอปล่อยให้ความดุดันถูกขับเคลื่อนโดยอารมณ์โกรธความเกลียด หรือความอยากเอาชนะมันจะเปลี่ยนจากพลังสร้างสรรค์เป็นอาวุธทำลายล้างอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า อาจทำให้เราพูดคำที่ไม่ควรพูดในเวลาที่ผิด อาจทำให้คนรอบตัวรู้สึกถูกคุกคามหรือถูกลดคุณค่า อาจทำให้เรามองทุกปัญหาเป็นการต่อสู้จนลืมมองหาทางประนีประนอม และท้ายที่สุดมันอาจย้อนกลับมาทำลายความน่าเชื่อถือ และความสัมพันธ์ที่เราพยายามรักษา ความดุดันที่ไร้สติไม่เพียงแค่สร้างศัตรูแต่ยังทำให้เราหลงทางจากเป้าหมายแท้จริงของเรา ฝึกฝนความดุดันอย่างมีคุณภาพ ความดุดันที่มีคุณภาพคือการรู้ว่าเมื่อใดควรพูด อย่างไรควรยืนหยัด และเพื่ออะไรจึงควรสู้ ไม่ใช่ทุกสถานการณ์ที่ต้องใช้พลังนี้อย่างเต็มที่แต่หากเราเรียนรู้ที่จะจัดการกับมันอย่างมีวินัยมันจะกลายเป็นหนึ่งในเครื่องมือทรงพลังที่สุดในชีวิต วิธีฝึกฝนความดุดันเชิงบวกมีดังนี้ รู้จักคุณค่าของตนเองเมื่อเรารู้ว่า เรายืนอยู่บนหลักการอะไรการยืนหยัดก็จะมั่นคงขึ้น ฝึกการสื่อสารอย่างชัดเจน การแสดงความดุดันไม่จำเป็นต้องเสียงดังแต่ต้องมีน้ำหนักและจริงใจ แยกอารมณ์ออกจากเหตุผลหยุดคิดก่อนตอบสนองฝึกใจให้ไม่ด่วนโต้กลับจากอารมณ์ ใช้ความเมตตาเป็นฐาน ถามตัวเองเสมอว่า สิ่งที่เรากำลังจะทำกำลังจะทำร้ายหรือกำลังจะเปลี่ยนแปลง ความสงบพื้นฐานของสติและปัญญา ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบความตึงเครียดและแรงกดดันรอบด้าน ความสงบกลายเป็นทรัพยากรล้ำค่าที่หายากยิ่งผู้คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่าความสงบคือความมอเฉยเมยหรือเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ ที่ไม่มีปัญหาแต่แท้จริงแล้วความสงบที่แท้จริงคือความสามารถในการรักษาสมดุลของจิตใจแม้จะอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายและนั่นคือหลักฐานสำคัญของสติปัญญาและการตัดสินใจที่ดี ความสงบคือพลังเงียบ ความสงบไม่ใช่การเก็บเงียบไม่ใช่การกลัวความขัดแย้งแต่คือพลังเงียบที่เปี่ยม ด้วยการควบคุมตนเองและความเข้าใจลึกซึ้งในธรรมชาติของสิ่งต่างๆคนที่สงบไม่ใช่คนที่ไม่รู้สึกอะไรแต่คือคนที่รู้เท่าทัน ความรู้สึกเหล่านั้นและเลือกตอบสนองอย่างมีเหตุผล ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์เช่นการโต้เถียงในที่ประชุมความผิดพลาด ในที่ทำงาน หรือความขัดแย้งในความสัมพันธ์คนที่มีความสงบในใจมัก รับฟังมากกว่าพูด ถอยเพื่อพิจารณาก่อนโต้ตอบ มองปัญหาอย่างเป็นระบบและไม่เร่งรีบตัดสิน สื่อสารด้วยถ้อยคำที่ชัดเจนไม่ใช้ถ้อยคำโจมตี ตัดสินใจบนพื้นฐานของความจริงไม่ใช่อารมณ์ ความสงบและสติ คู่หูแห่งการตัดสินใจ เมื่อจิตใจสงบเราจะมีสติ และเมื่อมีสติเราจะสามารถใช้ปัญญาได้อย่างเต็มศักยภาพความสงบ จึงเป็นเหมือนดินดีที่ให้ปัญญาเติบโตยิ่งเราฝึกฝนความสงบมากเท่าไรความสามารถในการแยกแยะสิ่งสำคัญจากสิ่งรองความสามารถในการฟังอย่างแท้จริง และการมองเห็นภาพรวมของสถานการณ์ก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น ผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จหลายคนไม่ได้มีเพียงวิสัยทัศน์ที่เฉียบคมเท่านั้นแต่ยังมีความสงบใจท่ามกลางวิกฤตจนสามารถนำพาองค์กรฝ่าคลื่นปัญหาได้อย่างมั่นคงนักกีฬาแชมป์โลกไม่ได้ชนะเพราะแรงกายเพียงอย่างเดียวแต่เพราะจิตใจที่มั่นคงและไม่หวั่นไหวต่อแรงกดดันรอบข้าง ความสงบที่มากเกินไป ดาบสองคม อย่างไรก็ตามเช่นเดียวกับพลังอื่นๆความสงบก็มีด้านกลับหากเรายึดติดกับความนิ่งสงบจนกลายเป็นการหลีกเลี่ยงความจริงไม่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหาไม่กล้าพูดในสิ่งที่ควรพูดหรือไม่กล้าปะทะกับสิ่งที่ผิดความสงบนั้นก็อาจกลายเป็นความเฉยชาที่ทำให้เราพลาดโอกาสสำคัญในชีวิต คนที่ไม่กล้าเรียกร้องสิทธิ์ของตนเองเพราะไม่อยากมีเรื่อง คนที่ไม่กล้าเสนอไอเดียใหม่ๆในที่ประชุมเพราะกลัวจะทำลายบรรยากาศ คนที่เห็นความอยุติธรรมแต่เลือกเงียบเพราะไม่อยากให้เกิดความขัดแย้ง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เรียกว่าสงบในความหมายที่แท้จริงแต่เป็นความกลัวที่สวมหน้ากากของความนิ่งเฉย และเมื่อสะสมมากเขาก็อาจทำให้เรากลายเป็นคนที่ปล่อยให้ทุกอย่างผ่านไป โดยไม่แสดงตัวตนไม่สร้างผลกระทบและท้ายที่สุดอาจหลุดจากเส้นทางของการพัฒนาตนเอง ฝึกฝนความสงบอย่างมีสติ การฝึกความสงบไม่ใช่การฝึกให้อารมณ์นิ่งเฉยแต่คือการฝึกกลับมาอยู่กับปัจจุบันและรู้ว่าตัวเองกำลังรู้สึกอะไรคิดอะไรและทำอะไรอย่างชัดเจน เราสามารถฝึกความสงบได้ในชีวิตประจำวันผ่านกิจกรรมเล็กๆเช่น การหายใจลึกๆก่อนพูดในที่ประชุม การตั้งสติทุกครั้งก่อนตอบกลับข้อความหรืออีเมลที่กระทบใจ การฟังโดยไม่รีบตอบ การยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้และเลือกโฟกัสกับสิ่งที่เราทำได้ การฝึกแบบนี้จะค่อยๆสร้างพื้นฐานของความสงบให้แข็งแรงจนกลายเป็นนิสัย ที่ช่วยให้เรารับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมั่นคง การสร้างสมดุล ดุดันอย่างมีเมตตาสงบอย่างมีพลัง ในโลกที่เต็มไปด้วยความแตกต่างความขัดแย้งและความกดดันรอบตัวเราต่างเผชิญกับสถานการณ์ที่บางครั้งต้องสู้และบางครั้งต้องนิ่ง หากเราดุดันเกินไปเราอาจสร้างความขัดแย้งโดยไม่จำเป็นแต่หากสงบเกินไปเราอาจสูญเสียสิ่งที่มีค่าไปอย่างน่าเสียดายสิ่งที่ท้าทายคือการสร้างสมดุลระหว่างสองขั้วที่ดูขัดแย้งกันนี้ ความดุดันที่มาจากสติไม่ใช่อารมณ์ คำว่าดุดันไม่ได้หมายถึงความโกรธเกรี้ยวหรือความรุนแรงแต่หมายถึงความแน่วแน่กล้าหาญและเด็ดขาด ในการแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนโดยไม่เกรงกลัวสายตาผู้อื่นดุดันในที่นี้คือการกล้าเผชิญหน้ากับความไม่ถูกต้องกล้าพูดในสิ่งที่ควรพูดแม้จะเป็นเรื่องยากที่จะเอ่ยกล้าปฏิเสธ ในเวลาที่ควรปฏิเสธโดยไม่รู้สึกผิด แต่ความดุดันที่มีคุณค่าไม่ได้เกิดจากอารมณ์ หากเกิดจากสติและเมตตาคนที่ดุดันอย่างมีเมตตาจะไม่ใช้ถ้อยคำ เพื่อทำร้ายแต่เพื่อเปลี่ยนแปลงไม่ใช้ท่าทีแข็งกร้าวเพื่อแสดงอำนาจแต่เพื่อปกป้องสิ่งที่ควรปกป้องเขาจะเลือกใช้พลังเท่าที่จำเป็นและจะหยุดเมื่อไม่จำเป็นต้องใช้ ดุดันที่ดีไม่ใช่การตะโกนดังที่สุดแต่คือการส่งเสียงในเวลาที่คนส่วนใหญ่เงียบ ความสงบที่ไม่เฉยชาแต่เต็มไปด้วยพลัง ในทางกลับกันความสงบที่แท้จริงไม่ใช่การยอมทุกอย่างไม่ใช่การปิดปากเงียบเพื่อเลี่ยงปัญหาแต่คือการมีพื้นที่ภายในที่มั่นคงพอจะรับฟังยืดหยุ่น และเลือกปฏิกิริยาอย่างมีเหตุผลคนที่สมบอยอย่างมีพลังคือคนที่ไม่ถูกลากไปโดยอารมณ์ของตนเองหรือผู้อื่นเขาเลือกจะนิ่งเพราะเข้าใจว่าการตอบสนองไม่จำเป็นต้องรวดเร็วแต่ควรแม่นยำและมีคุณภาพ ความสงบเช่นนี้จึงไม่ใช่ความเฉื่อยชาแต่คือพลังงานเงียบที่ทรงพลังเพราะเป็นการควบคุมตนเองได้ ในทุกสถานการณ์โดยเฉพาะในเวลาที่คนอื่นควบคุมตัวเองไม่ได้ สมดุลที่เกิดจากความรู้เท่าทันตนเอง การสร้างสมดุลระหว่างความดุดันและความสงบไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เกิดจากการ รู้เท่าทันตนเองอย่างลึกซึ้งต้องรู้ว่าเมื่อใดเราถูกอารมณ์ครอบงำและเมื่อใดเราตัดสินใจจากปัญญาต้องรู้ว่าเมื่อใดควรเผชิญหน้าและเมื่อใดควรถอยเพื่อรอจังหวะที่ดีกว่า การฝึกฝนสมดุลนี้เริ่มได้จากสิ่งเล็กๆเช่น หายใจลึกๆก่อนตอบโต้ใครสักคนที่ทำให้เราไม่พอใจ ถามตัวเองก่อนพูดว่าสิ่งนี้พูดไปเพื่อประโยชน์หรือแค่เพื่อระบาย กลับมารับรู้ร่างกายตัวเองเมื่อรู้สึกว่าหัวใจกำลังเต้นแรงหรือกล้ามเนื้อเกร็ง ทบทวนว่าสิ่งที่กำลังจะทำเป็นเพราะกลัวหรือเพราะเข้าใจสถานการณ์อย่างแท้จริง ตัวอย่างของสมดุลในชีวิตจริง ในความเป็นผู้นำ ผู้นำที่ดุดันอย่างมีเมตตาจะกล้าตัดสินใจ ในสถานการณ์ที่ยากแต่ก็พร้อมรับฟังและเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น พร้อมให้อภัยในเวลาที่สมควร ในความสัมพันธ์ คนที่สงบอย่างมีพลังจะไม่ใช้คำพูดทำร้ายคู่รักในยามโกรธแต่จะรอจนใจเย็นแล้วพูดในสิ่งที่จำเป็นอย่างตรงไปตรงมา ในบทบาทของพ่อแม่ ความดุดันอาจใช้เพื่อกำหนดขอบเขต และวินัยแต่เมตตาคือการรับฟังและยอมรับลูกในสิ่งที่เขาเป็น การมีพลังในตัวเองไม่จำเป็นต้องแสดงออกเสมอไปและการนิ่งเงียบก็ไม่ใช่การยอมแพ้เสมอไปความดุดันอย่างมีเมตตาทำให้เรากล้าแสดงออกอย่างมีศักดิ์ศรีส่วนความสงบอย่างมีพลังทำให้เรายืนอยู่ในพายุได้ โดยไม่หวั่นไหว ชีวิตที่สมดุลไม่ใช่การเลือกอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งตลอดเวลาแต่คือการเคลื่อนไหวอย่างรู้ทิศรู้จังหวะและรู้ว่าเมื่อใดควรเข้มแข็งเมื่อใดควรอ่อนโยน เพราะแท้จริงแล้วพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมักมาในรูปแบบที่เงียบที่สุด ตัวอย่างในชีวิตจริง ความสมดุลระหว่างความเด็ดขาดและความเข้าใจ แม้แนวคิดเรื่องความสมดุลระหว่างดุดันอย่างมีเมตตาและสงบอย่างมีพลังจะฟังดูเป็นนามธรรม แต่ในความเป็นจริงเราต่างเห็นตัวอย่างของการใช้สมดุลนี้อยู่รอบตัว โดยเฉพาะในผู้คนที่มีบทบาทสำคัญในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นผู้นำครูหรือพ่อแม่ ผู้นำองค์กร กล้าตัดสินใจด้วยเหตุผลไม่ใช่อารมณ์ ในยุคที่ธุรกิจเปลี่ยนแปลงรวดเร็วการตัดสินใจที่ยาก และไม่เป็นที่นิยมมักเลี่ยงไม่ได้ผู้นำบางคนอาจถูกกดดันให้ปล่อยผ่าน เพื่อรักษาความสงบชั่วคราวแต่ผู้นำที่แท้จริงกลับกล้าตัดสินใจเลิกโครงการที่ขาดทุนแม้จะเจอกับเสียงคัดค้านหรือความไม่พอใจจากทีมงานบางส่วน ความกล้านี้ไม่ได้มาจากความเย่อหยิ่งหรืออัตตาแต่มาจากการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างรอบคอบคิดถึงผลกระทบในระยะยาวและเจตนาที่ต้องการรักษาอนาคตขององค์กรไว้พวกเขาจะไม่ใช้เพียงอำนาจในการสั่งแต่ใช้การสื่อสาร อย่างเคารพฟังเสียงของทีมงานและอธิบายเหตุผลอย่างโปร่งใส ความเด็ดขาดของเขาจึงได้รับความเชื่อมั่นไม่ใช่ความกลัว ครูเข้มงวดอย่างมีวินัยสงบอย่างมีหัวใจ ห้องเรียนไม่ใช่แค่สถานที่ถ่ายทอดความรู้แต่ยังเป็นพื้นที่ในการสร้าง มนุษย์ ครูที่ดีต้องกล้าตั้งกฎระเบียบและขีดเส้นที่ชัดเจน เพื่อให้นักเรียนอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นระบบโดยเฉพาะกับนักเรียนที่ท้าทายกฎหรือมีพฤติกรรมที่เบี่ยงเบน แต่ครูที่ใช้สมดุลอย่างแท้จริงจะไม่ตอบสนองต่อพฤติกรรมเหล่านั้น ด้วยอารมณ์ หรือการลงโทษเพียงอย่างเดียวเขาจะเฝ้ามองด้วยความเข้าใจตั้งคำถามว่าเด็กคนนี้มีอะไรในใจ หรือ เขากำลังเผชิญกับปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่า เขาอาจเรียกเด็กมาคุยเป็นการส่วนตัวฟังอย่างตั้งใจไม่ตัดสิน ด้วยความเร็วแต่พร้อมให้โอกาสในการเปลี่ยนแปลงพลังของความสงบในครูเช่นนี้สามารถเปิดใจเด็กที่เคยต่อต้านและเปลี่ยนเขาให้กลับมาเชื่อมั่นในตัวเองได้อีกครั้ง ความเข้มงวดจึงไม่ใช่กำแพงแต่เป็นรั้วที่ดูแลด้วยหัวใจ ผู้ปกครองมีขอบเขตชัดเจนแต่ไม่ใช้อำนาจบังคับ ในบทบาทของพ่อแม่ผู้ปกครองที่สมดุลจะไม่ตามใจลูกไปเสียทุกอย่างแต่ก็ไม่เข้มงวดจนอึดอัดพวกเขาจะกำหนดกรอบให้ลูกเช่นเวลานอนการใช้มือถือหรือความรับผิดชอบในบ้านแต่สิ่งสำคัญคือวิธีการอธิบายและความเปิดกว้างในการรับฟัง เมื่อมีข้อขัดแย้งพ่อแม่เหล่านี้จะไม่พูดด้วยเสียงดังหรือคำสั่งว่าเพราะแม่สั่ง แต่จะอธิบายเหตุผลเช่น แม่อยากให้หนูพักผ่อนพอเพื่อจะได้มีแรงไปโรงเรียนพรุ่งนี้ หรือถามว่าหนูมีเหตุผลอะไรที่อยากเล่นต่ออีกสิบนาที การฟังด้วยใจเปิดไม่ใช่การยอมแต่คือการสร้างพื้นที่ให้ลูกฝึกคิดเรียนรู้การเจรจาและเข้าใจผลลัพธ์ของการตัดสินใจ ระเบียบจึงไม่กลายเป็นความกลัวแต่เป็นความเข้าใจที่ร่วมสร้าง ตัวอย่างเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าความสมดุลระหว่างพลังและความเมตตาไม่ใช่สิ่งที่ไกลตัวหรือเป็นเพียงคำสวย รู้ในหนังสือธรรมะหากแต่เป็นทักษะที่มนุษย์ทุกคนสามารถฝึกฝนได้ผ่านการตระหนักรู้รู้เท่าทันอารมณ์ และใส่ใจในเจตนาของตนเอง เมื่อเราเรียนรู้ที่จะเด็ดขาดโดยไม่ทำร้าย และสงบโดยไม่ยอมแพ้ เราก็สามารถเป็นพลังบวกที่มั่นคงให้กับคนรอบข้างและที่สำคัญที่สุดกับตัวเราเอง สมดุลระหว่างความดุดันกับความสงบ หัวใจของมนุษย์ที่เข้มแข็งและเมตตา การจะเป็นมนุษย์ที่เข้มแข็งและเมตตาไปพร้อมกันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ และไม่ใช่สิ่งที่เราทำได้เพียงแค่รู้สึกอยากทำในชั่วขณะแต่มันคือทักษะที่ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องความเข้าใจลึกซึ้งต่อตนเอง และความตั้งใจจริงที่จะเติบโตภายในอย่างมีสติ ความดุดันไม่ได้หมายถึงความรุนแรงหรือการใช้อำนาจข่มผู้อื่น แต่มันคือความสามารถในการยืนหยัดกล้าตัดสินใจและไม่หวั่นไหวเมื่อเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอน หรือแรงต้านในขณะเดียวกันความสงบไม่ได้เท่ากับความเฉยเมยหรืออ่อนแอแต่มันคือพลังที่มั่นคงจากภายในเป็นความสามารถในการควบคุมอารมณ์เข้าใจภาพรวม และรักษาจิตใจให้นิ่งท่ามกลางคลื่นลมของชีวิต ผู้ที่สามารถรักษาสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้ได้ไม่เพียงจะรับมือกับสถานการณ์ยากๆได้ดีแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรอบข้างอย่างเงียบๆโดยไม่ต้องพยายามอวดหรือชี้นำด้วยคำพูดใด สมดุลนี้อาจแสดงออกในรูปแบบที่เรียบง่าย เช่นการเลือกไม่โต้เถียงเมื่อรู้ว่าไม่มีประโยชน์ การกล้าพูดในสิ่งที่ถูกต้องแม้รู้ว่าจะโดนต่อต้าน หรือการให้อภัยโดยไม่ยอมให้ใครทำร้ายเราอีกก่อความละเอียดอ่อน เช่นนี้แสดงถึงความเติบโตที่ลึกซึ้งไม่ได้วัดจากเสียงดังหรือความเด็ดขาดเพียงอย่างเดียวแต่วัดจากพลังภายในที่มีอยู่แม้ในความเงียบ ในโลกที่เต็มไปด้วยแรงกดดันการเปลี่ยนแปลงและเสียงรบกวน รอบตัวการมีเพียง ความดุดัน อย่างเดียวอาจทำให้เรากลายเป็นคนแข็งกระด้างส่วนการมีแต่ความสงบ โดยปราศจากพลังอาจทำให้เรายอมถอยมากเกินไปจนสูญเสียตัวตนแต่เมื่อเราสามารถหลอมรวมสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันดุดันอย่างมีเมตตาและสงบอย่างมีพลัง เราจะไม่เพียงแค่เป็นผู้รอดในโลกที่วุ่นวายแต่ยังกลายเป็นผู้สร้างสมดุลให้กับตนเองและคนรอบข้าง สมดุลนี้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องสมบูรณ์แบบในทุกวันแต่คือการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เป็นกระบวนการของการรู้จักตัวเอง ให้ลึกขึ้นในแต่ละวันและเลือกตอบสนองต่อโลกอย่างมีสติแทนที่จะตอบโต้ด้วยอารมณ์ สุดท้ายแล้วชีวิตที่มีพลังและมีสติไม่ได้วัดจากเสียงที่เราตะโกนออกไปหรือความสงบที่เราฝืนแสดงให้เห็นแต่วัดจากความสมดุลภายในที่มั่นคง และความตั้งใจที่จะเติบโตอย่างแท้จริงในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง